สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 15 นาฬิกา กับดิฉัน ดารารัตน์ มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ ที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ไทยกัมพูชาวันที่ 2 ฝ่ายไทยได้บรรลุข้อตกลงกับทางกัมพูชาบางประการแล้ว การประชุมของเลขานุการคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ของฝ่ายไทยในวันนี้ เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศมาเลเซีย เป็นการหารือต่อเนื่องในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง กับฝ่ายกัมพูชา เพื่อได้ข้อตกลงหยุดยิงที่มีความยั่งยืน และสามารถรักษาความมั่นคงในพื้นที่และความปลอดภัยของประชาชนได้โดยในช่วงเช้าวันนี้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้เข้าประชุมทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อให้กำลังใจ และให้แนวทางต่อที่ประชุม ให้ยึดกฎหมายประเทศไทย กฎหมายระหว่างประเทศ ผลประโยชน์ของชาติ และศักดิ์ศรีของประเทศไทยเป็นหลักจากนั้นมีการประชุมสองฝ่าย โดยคณะเลขานุการ GBC ฝ่ายไทย ได้เสนอประเด็นสำคัญในร่างเอกสารสนับสนุนการปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิง ให้ฝ่ายกัมพูชาพิจารณา โดยมีบางประเด็นที่ทั้งสองฝ่ายสามารถเจรจาบรรลุผลในเบื้องต้นกันได้แล้ว ส่วนที่ยังบรรลุข้อตกลงกันไม่ได้ จะกลับไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งในบางส่วน นางสาวกมลรัตน์พลเศรษฐเลิศ เจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.จังหวัดศรีสะเกษและเด็กหญิงพิชชาพัฒน์บุตรสาว ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวททบ.ว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่กัมพูชายิงจรวด BM21 ตกใส่ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันของตนเองนั้น ขณะนี้สภาพจิตใจรู้สึกดีขึ้นบ้าง แต่ยังต้องทานยาแก้เครียดและยานอนหลับอยู่ โดยที่ผ่านมาหน่วยงานรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการเข้ามาให้ความช่วยเหลือบ้างแล้ว เช่นธนาคารกรุงไทยไม่คิดดอกเบี้ยและเงินต้นเป็นเวลา 3 เดือน และในส่วนของบริษัท PTTOR ก็จะให้ตนเองเข้าไปคุยในวันนี้ ขณะที่โรงเรียนนานาชาติ KIS ของบุตรสาวได้ให้ทุนการศึกษาจำนวน 1 ล้านบาท และหลังจากที่ตนเองได้ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงพลังงาน ได้มีการตอบรับมาบ้างบางส่วนแล้วทั้งนี้ยอมรับยังกังวลในเรื่องความช่วยเหลือด้านแรงงาน ภาษี และกรอบระยะเวลา รวมถึงจำนวนเงินที่จะได้รับความช่วยเหลือ และใช้รูปแบบไหนในการช่วยเหลือ เพื่อที่จะได้กลับไปปรับปรุงกิจการให้กลับมามีภาพลักษณ์เหมือนเดิม และประชาชนจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบเหมือนเดิม พร้อมขอความเห็นใจจากทางภาครัฐ และเร่งรัดเยียวยา เพราะตนมีลูกน้องที่ต้องดูแล
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้ง เวลา 16 นาฬิกา สวัสดีค่ะ